สวัสดีค่ะสำหรับนายจ้างนะคะ ที่กำลังมองหาแม่บ้านพี่เลี้ยงคนดูแลผู้สูงอายุหรือแรงงานกรรมกรอื่นๆนะคะ จัดหางานแม่บ้านดีๆเซอร์วิสก็มีการจัดส่งแม่บ้านเช่นกันนะคะ วันนี้ก็จะไปส่งคนงานให้กับนายจ้างอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์นะคะ ว่าเขาได้งานกันที่ไหนเอ่ยอันนี้พี่ได้งานอะไรที่ไหนคะ
แม่บ้านค่ะ แจ้งวัฒนะค่ะ
ไปงานวันนี้เนาะ
จ้ะ
แล้วพี่ล่ะคะ
ได้งานพี่เลี้ยงน้องค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
บางบัวทองค่ะ
บางบัวทองไปงานวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือพี่เขาได้งานแม่บ้านแจ้งวัฒนา แล้วก็พี่เขาพี่เลี้ยงน้องที่บางบัวทองนะคะ แล้วก็เรากำลังจะส่งแม่บ้านไปให้นายจ้างวันนี้เลยนะคะสำหรับนายจ้างท่านใดนะคะ ที่อยากได้แรงงานสามารถติดต่อสอบถามกับทางแม่บ้านดีๆของเราได้เลยนะคะ ของเรามีคนงานพร้อมจะส่งทุกวันเลยนะคะ และสำหรับคนงานท่านใดนะคะ อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์เนาะบางคนไม่เข้าใจคิดว่าคอนเทนต์บริษัทของเราก็คือจะส่งแม่บ้านจริง ๆ แล้วก็มีตัวตนจริง ๆนะคะสำหรับใครที่อยากได้งานนะคะ แนะนำให้เข้ามาสมัครงานกับทางเราได้เลยนะคะ อยู่จรัญสนิทวงศ์82/1 นะคะ เปิดทำการทุกวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
มืออาชีพโทรหาเราเลยแล้วจะยิ้มทั้งครอบครัว แม่บ้านดีๆเซอร์วิสที่คุณไว้ใจสะอาดสดใสจะให้ไวไม่ต้องรอ พี่เลี้ยงก็เก่งคนดูแลก็เต็มใจ แค่เรียกมาใช้บอกเลยว่าฟินแน่นอน